อ๋ออ๋อเรียบร้อยบักเหงาจัดลาดมาแล้วพี่น้องผมบักเหงาจัดลาดมานำเบ็ดโอ้จะเป็นหมานงูเว้ย เรียบร้อยครับถือเบ็ดแล้ว สวัสดีครับพอกันนี้แล้วกับคนบ้านป่าพี่น้องผมบรรยากาศยามแรงๆคือเก่าคือเดิมครับมื้อนี้พาพี่พาน้องเข้ามาออกหมงออกไม้คือเก่าพี่น้องมาปักเบ็ดครับมื้อนี้มาปักเบ็ด คนบ้านป่าเอามาแค่สิบห้าหลังครับนี่ เบ็ดสิบห้าหลัง มื้อนี้ใช้เป็นเหยื่ออีฮวกนะครับ เหยื่ออีฮวกเหยื่อลูกฮวกพี่น้องผม เบ็ดสิบห้าหลัง มองใดมีตนมีตัวก็พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ท่านมองใดบ่หมายใดบ่มีตนมีตัวเบ็ดร้อยหลังก็บ่ได้กินพี่น้องผม มามื้อนี้มาติดตามมาลุ้นน้ำกันพี่น้องผม ใส่เหยื่อฮวกครั้งแรกในเกาหลีครับผม <laughs> มันบ่คือบ้านเฮาเนาะมันจะเป็นจังไดพี่น้องไป ไปลองกันเลยพี่น้องตะเว้นกับตำต้อยค่อยลงเนาะครับ ไปพี่น้องผม หลังแรกหลังแรกพี่น้องผมหลังแรกครับเอาลงนี่โอ้สั้นขนาด ตะลิงสั้นตะลิงสั้นพี่น้องผม เอาหมงงามๆหมายงามๆครับนี่ เลือกเอาแต่หมงงามๆครับ เอา ไปไปนี่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้สั้นขนาดพี่น้องผม ไปครับไปไปไป หลังที่สองครับหลังที่สอง ตะเวนกับคำค่อยย่อยลงแล้วพี่น้องผม พักไปนี่แหละครับ มัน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 ไปครับ หลังที่สามครับหลังที่สาม ซึ่งที่เราหากินแบบคนบ้านป่าพี่น้องผม หากินกันแบบบ้านๆครับ เอามัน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  โอ้ มัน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  ไปไปไปพี่น้องผม คำแล้วคำแล้วคำแล้ว นี่ฮวกนะครับคนบ้านป่าเกาะจังซี่นะครับฮวกเกาหลีพี่น้องผม คุณ ตัวใหญ่กว่าโป้มืออีกเต็มครับ ไป หมองงามแห้งพี่น้องผม หมองนี่หมองงามเลยครับเงาต้นไม้นี่ เอาเอานี่ อืม มัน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  ขับแล้วขับแล้วพี่น้องเอ้ย หลังนี้เอาไว้นี่แหละครับนี่ โอ้ผึ่งกันหลายพ่อผึ่งเอามันมันเด้อมันมัน ปะพอเด้อขาวโจโล แก้ว เอาหลังนี้ลงมานี่แล้วพี่น้องผม เป็นครับเป็นเป็นมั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 นเด้อ เอาโจโลเงาจัดลาดพี่น้องผม หลังนี้ลงไว้ใต้ห่มไม้ครับ มัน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  หลังสุดท้ายครับคนบ้านป่าจิปักหลังสุดท้ายเบิ่งเลยนะพี่น้องเด้อ ลงไปนี่แหละครับ มันมันพี่น้องผม เอาปักเสร็จเรียบร้อยพี่น้องผม พอดีกับลังสีคำครับ เดี๋ยวมือแรงเด้อพี่น้องเด้อมาติดตามยามรุ่นน้ำกันนะครับผมคนบ้านป่าก็บรับประกันคือกันนะครับ <laughs> ของมันอยู่ในน้ำเนาะป่าธรรมชาติหากินกับธรรมชาติพี่น้องผมเนาะครับเนาะเอามือใดใดก็ค่อยหมานมือใดบ่ใดก็แห้วหากินแนวใหม่เนาะครับเนาะเอามือแรงคำคำจังหน่อยมารอบแรกยามติดตามยามรุ่นเบิ้งน้ำกันครับไปพี่น้อง เอาเอาเรียบร้อยบักเหง้าจัดลาดมาแล้วพี่น้องผมบักเหง้าจัดลาดมานำเบ็ด คนบ้านป่าเรามันนี่ไป โอ้ มาคาบเอาหวกแล้วบ่นี่ บ่ปล่อยเลยบ่นี่โอ้พี่น้องเว้ย คือมาหมานบักเหง้าจัดลาดแต่เว้นแท้บ่นี่ นี่บ่ปล่อยกัดบ่ปล่อยเลยบ่นี่ อืมเอาไปเบิดแล้ว หุ่นเอาไปแล้วพี่น้องผม ได้ไปกินแล้วครับบักเงาจลาดโอ้ยคือมาหมานแต่เว้นเทโนบันนี้ เขามาฟังนี่อีกแล้วบันนี้ หุ่น เขามาหาคนแล้วบันนี้ หุ่นได้ไปกินแล้ว โอ้ย แมนบ่บันนี้พี่น้องเอ้ย คือมาหมานแต่เว้นคักแน่แท้ เบื้องหลังนี่พี่น้องผมงูนำอีกแล้วครับผมหุ่น หุ่น จักตัวหูนั่นพันกันอุ้มลุ่มอยู่หั่น หุ่น โอ้จะแม่นหมานงูเว้ย เรียบร้อยครับถือเบ็ดแล้ว อ๋อเอาคนบ้านป่าสิปลดคนครับ ไปแล้วพี่น้อง หลุดหายไปแล้ว เอาอีหวกไปกินแล้วครับ โอ้มีแต่งูมันคือบ่โนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ขนาดบ่ท่านคำครับพี่น้องยามรอบแรก บ่ท่านคำพ่องูสองตัวแล้วครับ <laughs> โอ้เอาจังไดดีพี่น้องผมบัดนี้ แบบนี้ก็ที่เอาหวกไม่แต่งูกินละ บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องผมในบ้านเกาหลีครับผม นี่ละหมายที่คนบ้านป่ามาใส่ ใส่เบ็ดมือแรงนี่ครับ จักเป็นจังไดก็บ่รู้พี่น้องผมหมายนี่คนบ้านป่าบ่รับประกันนะครับนะ คนบ้านป่าพยายามมารอบนึงแล้วพี่น้อง ถืองูสองหลังครับ <laughs> โอ้ย คือมาหมานแต่งูเนี่ยเนาะคนบ้านป่าเนี่ยมันกินได้ก็บ่มาถือให้ผมยังวะพี่น้องผมอ่ะ คันบ่มีตนมีโตคนบ้านป่าก็สิลงคลิปคือเก่าเนาะครับเนาะถือว่ามาเอาบรรยากาศครับ บรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง ตอนนี้หนึ่งทุ่มแล้วครับยังบ่ทันค่ำอยู่ครับผมธรรมดาของยามฮ้อนเนาะครับเนาะแจ้งไว้แต่ว่าน่านค่ำพี่น้อง นี่แหละครับหมายที่คนบ้านป่ามาใส่เบ็ดเมื่อนี้พี่น้องผมนี่ สระน้ำนี่ประมาณจากสามไร่นะครับผม นี่ ทุกปีมันป่าหลายพี่น้องผมคนบ้านป่าเคยมาหากินอยู่นี่แหละครับ แต่ว่า เอาเบ็ดมาใส่นี่คนบ้านป่าไปสองเทือแล้วบ่ได้จักตูนะครับผม ป่าในเกาหลีมันคือบ่กินเบ็ดเบ็ดคมเบ็ดที่เฮาไปใส่นั่นครับเอาเงี้ยเขียดเงี้ยหวกใส่มันบ่กินพี่น้องผม มื้อนี้คนบ้านป่าก็เลยมาลองมึงอีกเทื่อนึงนะครับ ว่ามันสิเป็นคือเก่าบ่พี่น้องผม แต่ว่าคนบ้านป่าไปยามมารอบนึงแล้ว ติดงูไปสองหลังเอาถามมันมืดอีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ถามมันคำมันมืดอีกจักหน่อยแล้วก็คนบ้านป่าจะไปยามรอบแรกครับยามรอบแรกแล้วก็ ที่หาแนวมาเฮ็ดแนวกินนะครับสิพากินข้าวปลาน้ำมื้อนี้ เฮ็ดแนวกินข้าวปลาน้ำกินข้าวแล้วก็ไปยามอีกรอบนึงถ้ามันบ่มีตนบ่มีโตบ่ได้บ่ถือคนบ้านป่าก็สิเก็บของกลับบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มีตนบ่มีโตกับพี่คนบ้านป่าก็สิลงเนาะครับเพราะว่าหาอยู่หากินกับธรรมชาติพี่น้อง นะหมายก็หมายธรรมชาติป่าก็ป่าธรรมชาติ ใจมันก็อยากได้คันบ่อยากคันมันบ่ได้ก็จนปัญญาคือกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ของมันอยู่ในน้ำเนาะครับเนาะเอาถามมันคำอีกจักหน่อยครับ ไปพี่น้องผมบัดนี้ไปติดตามยามรุ่นกันนะครับ วังเว้นหันคนบ้านป่ายามมาแล้วรอบหนึ่งพี่น้องผมถือแต่งูสองตัวนะครับ วันนี้รอบน้ำดำครับรอบแห่งความหวังพี่น้องผม ไปพยายามติดตามยามรุ่นกันลองเบิ่งมันสิโชคสิหมานบ่พี่น้อง หลังแรกหลังแรกพี่น้องผม โอ้หลังแรกบ่ต้องลงไปกับมันสูงคุณเห็นเขียดลอยอยู่ครับผม เขียดลอยอยู่อ๋อหลังแรก กับบทถือบทต้องแล้วพี่น้องผมไปหลังที่สองครับ มาลุ้นกันหลังที่สองพี่น้องผม เป็นจังไดครับ หลังที่สองตีวะนี่ มิจิลี โอ้ตีครับตี เหียหายครับ เหียหายพี่น้องผมเอาเดี๋ยวคนบ้านป่าเปลี่ยนเหียไว้ก่อนครับ มาลุ้นหลังที่สามน้ำกันพี่น้องหลังที่สองเหียหายครับเหียเบิด บ่รู้ว่าแม่นป่าหรือแม่นอีหยังครับ หลังนี้ โอ้โหหลังนี้เหยื่อยังอยู่ครับ พุ่นลอยน้ำดองๆอยู่พุ่น ไปหลังที่สี่พี่น้องผม อ่ะมาลุ้นหลังนี้น้ำกัน โอ้ยหลังนี้กระโบดถือโบกินพี่น้องเอ้ยพุ่น เหียลอยน้ำอยู่พุ่นครับนั่น สงสัยปลาโบกินเบ็ดคอมมอในเกาหลีนี่พี่น้องเอ้ย เหียอยู่คือเก่าไปหลังต่อไปครับ หลังใดก็ได้หลังใดก็ได้มิดจีรี หลังนี้เขียดยังอยู่คือเก่าครับคุณ เขียดในแขนต้นลุนอยู่คือเก่า เฮ้ยบ่แม่นสิแห้วหรอบ่พี่น้องเอ้ย มาลุ้นหลังนี้น้ำกันครับ จักตัวนะ บ่ได้ไปปุ่นไปแก้วโอ้ย หลังนี้ก็มิดจีเลยพี่น้องผม หมวกก็ยังอยู่คือเก่าเลยครับผม หมวกลอยน้ำเด่นเร็วๆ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 มานะโอ้ยลอยดีขนาดถ้าแม่นบ้านเฮานี่ตุบตับกันเลยแหละครับเนี่ย เอาเอาไปไปหลังต่อไปพี่น้อง อ่ะรุ่นหลังต้นไม้นี่เอาบ่ เอาบ่เอา โอ้มิจีรีอีกคือคือเก่าพี่น้องเลย หุ่น เฮียลอยน้ำเล่นอยู่หุ่น เหยื่ออยู่คือเก่า ไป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 พี่น้องผมหลังต่อไปครับ เบื้องหลังนี้พี่น้องผม หลังนี้ก็บ่ต้องลงไปแล้วครับคุณ เหยื่อลอยตำลุมขาวอยู่เขียดเห็นปะ เขียดขาวๆอยู่คือเก่าครับ อืม มามารุ่นหลังสุดท้ายน้ำกันพี่น้องผม เป็นบันนี้เป็นตาเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ปลาบถือครับ โอ้ยหลังสุดท้ายก็บ่มีหยังเกิดขึ้นมีกีรีอยู่ เป็นจังไหนนี่ หึ อ๋อ เขียดยังอยู่คือเก่าพี่น้องเลย เบิ่งเหตุการณ์เนาะพี่น้องเลยมันบ่คือครับ เอาจังซี่ครับคนบ้านป่าสิเก็บเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งมาสองรอบแล้วพี่น้อง บ่ได้จักตูครับแล้วก็คนบ้านป่าสิหา แนวมาเฮ็ดแนวกินนะครับเนาะเฮ็ดแนวกินกินข้าวกินอิ่มกินน้ำเราเฮาค่อยเมื่อบ้านกันเนาะครับเนาะไป ไปหาแนวมาเฮ็ดอันแนวกินกันครับ